โอ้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  วันนี้เรามาพูดคุยหลังจากพายุฝนหยุดนะคะ พายุฝนหยุดกระหน่ำพัด บ้านเรือนเสียหาย หลังคายุ้งข้าว หลังคาโรงฟาง หลังคาบ้าน หลังคาคอกวัวไปหมดเลยค่ะ โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ฝนเริ่มมาช่วงประมาณหกโมงครึ่ง จากนั้นก็มีพายุมีลมค่ะ ลมหนักมาก ลมแรงด้วยค่ะ ลมแรงแล้วพัดลมพายุหมุนค่ะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อจะเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ นี่เราเพิ่งจะเคลียร์แบกกระสอบข้าว <laughs> เคลื่อนย้ายค่ะ เพิ่งจะเคลื่อนย้ายข้าวเข้าในบ้าน เพราะว่าเราต้องเคลื่อนย้ายข้าวออกจากยุ้งฉาง เนื่องจากว่ายุ้งฉางนั้น พายุพัดเอาหลังคาไปค่ะ โอ้ถือว่าเป็น เอ่อ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่โอ้โหเมื่อสองปีที่แล้วก็น้ำท่วม น้ำท่วมช่วงเดือนตุลา แล้ววันนี้ก็มาฝนตก เราไม่เคยเจอว่าจะเจอหลังคาบิน เพื่อนๆฝนตกไหม เมื่อวานเราก็เจอ อ่า อะไรนะ แผ่นดินไหวแต่ว่ามันมีกระทบ มันไม่เยอะอะค่ะ มันไม่มากแต่ว่าน้ำในบ่อในสระน้ำนะคะ ทีแรกเราก็ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะมันกระเพื่อมไงคะ มันกระเพื่อมเหมือนคลื่นนะคะ มันคลื่น เราจะไปเก็บผักบุ้งในสระน้ำไง มันก็วน แล้วมันก็มีฟองน้ำขึ้นปุบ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 มันน้ำมันลดปืดแล้วมันก็กระจาย อุ้ยเรานึกว่าผี <laughs> นึกว่าผีค่ะ เพราะว่าไม่ได้ฟังข่าวไงคะว่ามีเกิดแผ่นดินไหวไง แล้วก็วิ่งเลยค่ะ วิ่งหูตั้งเหมือนหมาเลย แล้วทีนี้ อ่า ก็ให้พี่เข้ามาดู พี่เขาก็บอกปลา ปลา สงสัยปลา ปลาเยอะ เขาบอก เขา เขาก็ไม่ได้ฟังข่าวไง เออ พอดีว่าน้องสาวที่กรุงเทพโทรมา บอกว่าแผ่นดินไหว เขาอยู่ เขาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ ที่รังสิต เขาบอกว่าแผ่นดินไหว คอนโดเขาที่จตุจักรนะคะ เขาอยู่ชั้นสิบแปดนะ โอ้โห อย่างนี้เลยค่ะ อือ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  ต้องผู้คนแตกตื่นค่ะ เขาก็ขนย้ายคนไข้ออกไป อ่า ออกไปที่โล่งแจ้งนะคะ พยาบาลก็ย้ายคนไข้เขาพูดนะ หลังจาก อ่า มันสงบเขาก็โทรมาเล่าให้ฟัง ไอ้เราก็ อ๋อ มีหน้าฉันเข้าใจว่าผีหลอกฉัน <laughs> ที่แท้มันเป็น อ่า ผลกระทบจาก ใต้ อ่า โทษทีค่ะ อ่า จากแผ่นดินไหวเหมือนกัน แต่มันไม่รุนแรงไงคะ เราแค่รู้สึกได้ไง เรารู้สึกได้ว่ามัน มันเหมือนกับ มีอะไรสักอย่าง แต่เราก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นแผ่นดินไหว และมาวันนี้ตอนหกโมงเย็นค่ะ หกโมงครึ่ง ลมฝนก็มาค่ะ มาพร้อมกับลม โอ้โห เพื่อนๆจ๋า ไม่อยากจะพูดค่ะ ต้นมะม่วงก็หัก หัก อ่า โดนสายไฟขาด บ้านน้าก็ไฟดับ แต่โชคดีของเรา อ่า ไฟไม่ดับ ก็มี อ่า เสา เสาไม้ของเรานะคะ มันก็ล้ม ใบมะพร้าวนี่ร่วงหมดเลย เต็มระเนระนาดเลยค่ะ พรุ่งนี้งานหนักแน่เลย งานใหญ่ค่ะ แล้วพอ อ่า ฝนซา ฝนหยุด เราออกไปดูที่ อ่า นานะคะ โอ้โห หลังคาเปิดหมดเลยค่ะ หลังคายุ้งข้าว หลังคา อ่า โรงฟาง หลังคาคอกวัว โอ้โห ดีนะคะ วัวไม่ออก <laughs> วัวไม่หลุดออกจากคอก และข้าวที่อยู่ในยุ้งอะค่ะ เราเอา อ่า เป็นกระสอบกระสอบใช่ไหม เราไม่ได้เทนะ เป็นกระสอบกระสอบเรียงกัน เราก็ต้องเคลื่อนย้าย ก็ต้องช่วยกันแบก ช่วยกันยกเข้าไปไว้ในบ้านค่ะ ยกเข้าไปไว้ในบ้านในที่แห้ง อ่าคิดว่าพรุ่งนี้หรือวันไหนที่มีแดดจัดเราก็จะเอามาตากค่ะ แล้วต้องตากใส่ ใส่ผ้าตาข่ายนะคะ เออ เหมือนกับตอนเกี่ยวข้าวใหม่ๆเลย เพราะว่า ข้างล่างมันจะโดนน้ำไหมคะ มันจะแฉะ ส่วนข้างบน มันก็หลังคาเปิด <laughs> มันก็จะ เปียกเหมือนกัน แล้วก็ต้องย้ายโชคดีที่มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนของหลานนะคะมาช่วยยก <laughs> เด็กๆเออ โอ้ไม่อยากจะไม่อยากเชื่อว่าเราจะเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ แล้วไอ้สังกะสีนะคะ สังกะสีอ่าหลังคานะคะ มันปลิวว่อน มันบินเลยค่ะบิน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 แล้วมันก็ไปตกที่บ้านอื่น <laughs> ดีนะอ่าไม่ได้มันไม่ไปโดนคนไง เพราะเขาไม่ได้ออกมาจาก อ่าบ้านเพราะว่าฝนตกลมแรงเขาก็จะอยู่ในบ้านกันโชคดีไป สังกะสีนี่บินเลยค่ะ บินไปอยู่ที่ บินไปอยู่อ่า อีกบ้านหลังหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ก็คงต้องเก็บอืม แล้วไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะบ้านเขาก็เป็นแต่ว่าบ้านเขาก็จะไม่เป็นเยอะเหมือนเราไง บ้านเขาก็จะเป็นแค่อ่า พวกคอกวัวอย่างเงี้ย มันก็จะเปิดเป็นบางส่วนแต่ของเรานี่จะทั้งแถบเลยค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ <laughs> โอเค อ่าขอโทษค่ะพอดีพูดถึงอืมสงสัยจะไม่ได้ยินโทษนะจ๊ะเดี๋ยว เราพูดถึงพายุค่ะวันนี้ พายุมันพัด ลมพายุพัดอ่าหลังคาบ้าน หายวับไปกับตาค่ะ ฝนตกฝนตกเบาๆ แต่ว่าลมแรง ขอบคุณนะคะที่แจ้งว่าไม่ได้ยิน โอเค ฝนตกหนักค่ะ เพิ่งจะ เคลียร์เสร็จค่ะ ต้องขนย้ายข้าวเปลือก ในฉางข้าวในยุ้งข้าว Jasmine Hi โอเค สวัสดีค่ะ อืม ก็คือพูดแชร์ประสบการณ์นะคะ แชร์ประสบการณ์ว่าเราเจอพายุ พายุ ที่บ้านเราจ้ะ อาจจะไม่ได้ยินขออภัยนะคะ เออ นั่นแหละ พายุหมุนที่บ้านเราที่ร้อยเอ็ดนะคะ หลังคาบ้านเปิด เสียหาย ทั้งข้าวเสียหาย แล้วการจะซ่อมหลังคา ไหนจะข้าวที่เปียกน้ำอีก เออ ก็นั่นแหละค่ะ ที่พูดไป เออ แล้วก็ อืม ยังไงล่ะ มันก็ น่าจะงานใหญ่อยู่นะ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่าย แล้วก็อะไรนะ ค่าใช้จ่ายหลังคา พวกซ่อมหลังคา ซ่อมยุ้งข้าว ซ่อมโรง โอ้ย สารพัดนะคะ เออ พูดไปอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณนะคะ เราไลฟ์ครั้งแรกเราก็จะพูดไม่ มันก็จะเคอะๆเขินๆ อันนั้นอันนี้หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ทนฟังนะ สวัสดีค่ะ ฝนตกไหม ทางบ้านฝนตกไหมคะ ที่ร้อยเอ็ดฝนตกเพิ่งหยุดค่ะ ลมแรงมาก สองปีที่แล้วก็น้ำท่วม อืม มาปีนี้ก็เมื่อวานก็แผ่นดินไหว วันนี้ก็มาพายุลมพายุอีก เออ พรุ่งนี้ต้องเจอเรื่องดีๆแล้วล่ะ ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์ให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า สัพเพเหระคุยกันนะคะ ทักทายกันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะจ๊ะ ทักทายกัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อ่า ลบ เอ่อ เพื่อนๆแชร์ประสบการณ์หน่อยนะคะ ใครที่ อ่า มีคนรู้จักหรือว่า อ่า มีความรู้เรื่องมะเร็งผิวหนังนะคะ อาการเป็นแบบไหนคะ มันมี มัน มันแสดงอาการออกมาภายนอกไหมคะ พวกมะเร็งผิวหนังนะคะ เอ่อ เป็นระยะเริ่มต้นค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่เป็นนะ ไม่ใช่เราเป็นนะคะ เออ พอดีมีคนรู้จักนะคะ เขาเป็น เขาเพิ่งตรวจเจอนะคะ เพิ่งตรวจเจอ แต่คุณหมอก็บอกว่าน่าจะลองยาตัวใหม่ คือเริ่ม อ่า เริ่มต้นเขารู้สึกเหนื่อยนะ เขาบอก เขาเหนื่อยเขาเพลีย แล้วทีนี้มันเหมือนมีไฝอะค่ะ เขาไปเจอเหมือนเป็นไฝหรือว่า อ่า ขี้แมงวันน่ะ คุณหมอก็เลยตัดส่วนนั้นไป พร้อมกับเจาะเลือดไปตรวจเลือดด้วยอะค่ะ ใช้เวลา อ่า รอผลตรวจตั้งหกเดือนนะคะ หกเดือน แล้วทีนี้คุณหมอก็เพิ่งแจ้งมาว่า อ่า เป็นมะเร็ง ผิวหนัง Oh my god เออ อยู่ดีๆก็บอกเป็นมะเร็งผิวหนังซะงั้น เขาเป็นคนชอบออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารเฮลทีด้วยนะคะ กินอาหารเพื่อสุขภาพนะ ไม่ได้กินกะเลวกะลาดเหมือนเราๆนะคะ เออ กินดีอยู่ดีค่ะ รักษาสุขภาพ อืม แต่ก็ เนาะ เรามันเป็นข้างในมั้ง ใช่ไหม หรือยังไงคะ มันแสดงอาการออกไหม หรือว่ายังไง แต่บางคนเขาบอกว่า อ่า ที่บ้านนะคะ ที่หมู่บ้านของเราอะ มีคนเป็นเขาบอกว่าผอมมาก เราก็เห็นได้แหละ เขาผอมมากเลย น้ำหนักก็ลดผอม แล้วก็ผิวหนังเขาเนี่ยค่ะ ก็จะแตก เป็นรอย เป็นแตก เป็นดำๆนะคะ อย่างนั้นไหม มัน มันคง มันคงมีหลายเคส มีเนาะ แตกต่างกันไปตามภูมิคุ้มกันของคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เออ มาค่ะ มาเข้ามาแชร์ประสบการณ์ที่เราจะเปลี่ยนเรื่องแล้วนะ <laughs> เอา อ่า เรื่องเครียดๆไปแล้ว อืม ต่อมาก็มาเรื่องของ อ่า แชร์ประสบการณ์ การทำวีซ่าดีกว่าเนาะ โอ้ โอเค กลับมาแล้วจ้า เมื่อกี้ปิดไฟข้างนอก สัมภาษณ์วีซ่าท่องเที่ยวอเมริกา ไม่ยากนะเราว่า หรือว่าเราเป็นเพราะว่า อ่า สปอนเซอร์นะ เราใช้แบบสปอนเซอร์ สปอนเซอร์เอานะคะ สปอนเซอร์ อ่า สมัคร เรามีสปอนเซอร์ทำวีซ่าท่องเที่ยว บี วัน บี ทู นะ บี หนึ่ง บี สอง อะ ท่องเที่ยวอเมริกา เรา อ่า สัมภาษณ์ที่สถานทูตอเมริกาที่เชียงใหม่นะคะ เรารอคิวสัมภาษณ์ตั้งสองเดือนนะ นานมาก แชร์ประสบการณ์กันนะคะ คำถาม เอ่อ พอเราเข้าไปนะคะ ท่านกงสุลเขาจะถามว่า อืม คุณจะไปทำอะไรที่ประเทศอเมริกา ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณจะไปทำอะไร เราก็บอกว่าเราไปเที่ยว อืม ไปเที่ยว เขาก็บอกว่าคุณจะไปนานเท่าไหร่ หรือไปกี่เดือน เราก็บอกว่าไปเดือนเดียว เราไปเดือนเดียว แล้วเขาก็ถามว่ามีคนรู้จักอยู่ที่อเมริกาไหม เราก็ตอบว่ามี ก็เป็นสปอนเซอร์ของเรานะคะ มี เขาอยู่รัฐไหน เขาทำงานอะไร เขาก็ถามเรา หลังจากนั้นเขา เขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับงานของเรานะคะ เขา อ่า เราโชคดีคือเขาไม่ถามเกี่ยวกับการทำงานของเรา ไม่ได้ขอดูเอกสารเรา อ่า ถามใช้เวลาสักประมาณ ห้านาทีอะค่ะ ท่านกงสุลก็บอกว่าวีซ่าคุณผ่านแล้วนะ ดีใจมากเลยค่ะ ได้มาตั้งสิบปีแน่ สัมภาษณ์ครั้งแรกก็ผ่านเลย ได้มาตั้งสิบปีนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ทำเรื่องยื่นวีซ่าถาวรต่อค่ะ วีซ่าย้ายถิ่นฐาน อ่า ย้ายไปที่อเมริกานะคะ แล้วก็ทำต่อ ทำเรื่องย้ายต่อ เราใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมเอกสาร การกรอก อ่า ดี เอส อ่า สองหกศูนย์ ตลอดจนขั้นตอนรอเอกสารรอเมลทุกอย่างใช้เวลาจนมาถึงวันสัมภาษณ์ก็หนึ่งเดือนกับ เอ่อ ขอโทษค่ะ หนึ่งปีกับอีกหกเดือน ปีครึ่งนะคะ ปีครึ่ง อันนี้ และเราได้ไปสัมภาษณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม เราเพิ่งไปสัมภาษณ์มา แล้วก็ผ่านแล้วจ้า เราผ่านวีซ่าท่อง อ่า ท่องเที่ยว สิบ ปีแล้ว แล้วเราก็มาผ่านวีซ่าถาวร ถ้าเราผ่านวีซ่าถาวรแล้ว อ่า วีซ่าท่องเที่ยวเราจะถูก cancel นะคะ ก็จะยกเลิกเลย แล้ว อ่า เราจะต้องเข้าไป อ่า ที่อเมริกา ก่อนที่ อ่ เอกสารใบตรวจสุขภาพเรานะคะ ใบตรวจสุขภาพเราจะหมดอายุ เราต้องเข้าไปก่อนนะ เข้าไปถึงที่โน่นก็เพื่อไปรอกรีนคาร์ดนะคะ ไปรอกรีนคาร์ด แต่ว่าเราจะเดินทางเดือนหน้าค่ะ เราจะเดินทางไปอเมริกาเดือนหน้า ตอนนี้ก็คือเริ่มซื้อของแล้วค่ะ ทยอยซื้อของแล้ว <coughs> วีซ่าถาวรก็ไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่ามันรอนาน รอขั้นตอน อ่า ไปที่สถานทูต สหรัฐนะคะ ในสหรัฐอเมริกาแล้วส่งเมลส่งอะไรอะค่ะ มันรอนาน ปีครึ่งนะคะ ก็ถือว่าปกติสำหรับวีซ่านี้นะ <coughs> ส่วนคำถามก็ไม่ ไม่ถามเยอะค่ะ เพราะว่าเรา เอ่อ วีซ่าย้าย ย้ายถิ่นฐาน ย้ายฐาน ถิ่นฐานไปที่อเมริกา ย้ายตามสามี เขาก็ถามว่า เอ่อ เราแต่งงานมากี่ปี เรารู้จักกันได้ยังไง แล้วเรามีลูกไหม ฝั่งสามีเรามีลูกไหม แล้วก็แฟนเราทำงานอะไร อยู่รัฐไหน แค่นี้ค่ะ เขาก็ไม่ถามอะไรมากมาย ก็เวลาอาจใช้เวลาประมาณห้านาทีเหมือนกัน ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าผ่านง่ายนะ อืม ทุกอย่างสำเร็จลงง่ายดายนะคะ ช่วงนี้ก็รอแพ็คกระเป๋า รอวันเดินทางค่ะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็จะเดินทางแล้วนะจ๊ะ อืม สัพเพเหระนะจ๊ะ สาระมีมั่งไม่มีมั่งก็ไปเรื่อยค่ะ เราคุยหลายเรื่องสัพเพเหระ อืม ทักทายก่อนนอนจ้ะ <coughs> เพื่อนๆเคยได้ยินการตื่นรู้ไหมคะ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เราก็ได้เห็นในคลิปในอะไรเยอะแยะนะ เราถือว่ามันไม่ใช่ความรู้ใหม่นะคะ ทุกคนฝึกนะคะ ถ้าฝึกแล้วมัน เราเจอกับตัวเองแล้วมันได้ผลจริงค่ะ ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ เราต้องเชื่อนะคะ เราต้องเชื่อ เริ่มต้นที่เราต้องเชื่อก่อนว่าทุกอย่างมันเป็นได้อยู่แล้ว แค่เราเปลี่ยนความคิดนะคะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่เราคิด ถ้าเราเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ อ่า ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะ ลองลองทำดู ทุกอย่างมันมีดีเสมอค่ะที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามเราจะพบ มอง มองในด้านดีค่ะ โอ้ย คุยอะไรต่อดีเนาะ โอ้ยง่วงนอนแล้ว แล้วจะไปว่าไม่เห็นพูดเลยไม่ Come on bye come on go.
อืม อืม ช่วงนี้เป็นช่วง ขัดเท้าแล้วนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนค่ะ